รถหรูทรงผู้บริหารเข้าใหม่ 1 คันกับ Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium Minor Change ปี 2021 รถมือเดียวประวัติศูนย์เลยไม่ใช้งานน้อยมากคันนี้นะคะสำหรับใครมองหา Camry Minor Change อยู่ปี 2021 บอดี้สีดำดูคลิปนี้ให้จบรับรองได้ไปคุ้มค่าแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับนุชอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องรถมือ 2 กับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ที่เพชรยนต์สาขา 3 ของเราเนี่ยพามาอัปเดตรถเข้าใหม่สวยๆ 1 คันเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้กับรถหรูทรงผู้บริหารเลย Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium Minor Change ปี 2021 เลยนะคะ ราคา 989,000 บาทเท่านั้น จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 16,000 เท่านั้นเองนะคะ พร้อมดอกเบี้ยสุดพิเศษเลย เริ่มต้น 1.29% เท่านั้นเองนะคะ วันนี้จะพามาดูสภาพแรกเข้าเลยนะคะ ว่าที่เพชรยนต์ของเรารับรถเข้ามาเนี่ยสวยเกรด A แค่ไหนดูคลิปนี้ให้จบเลย ในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าตัวรถคันนี้นะคะ ดีไซน์พรีเมียมแล้วนะคะ ด้วยกระจังหน้าสีโครเมียมแบบนี้สภาพสวยๆ มาพร้อมนะคะ เซ็นเซอร์รอบคันเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมไฟ daytime running light นะคะมาบอกอยู่ในชุดโคมเดียวกันสภาพเดิมเลย ไฟตัดหมอกมีมาให้สภาพสวยๆ แบบนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ งานสีค่ะ สีดำเดิมโรงงานนะคะ รอยฝากระโปรงไม่มีรอยบุบไม่มีร่องรอยรักยิ้มสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ และคันนี้ยังไม่มีการเก็บงานหรือว่าสปาใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ รถเพิ่งรับเข้าร้านมา ใครสนใจนะคะ ดูคลิปนี้จบแล้วจองล็อกสิทธิ์ได้เลยนะคะ 989,000 บาทโป่งซุ้มล้อเดิมโรงงานนะคะ แม็กเดิมโรงงาน ขอบ 18 นะคะ ยางปี 2024 ทั้ง 4 เส้นสภาพดอกยางนะคะ มีแบบเหลือๆเลย ใช้งานได้ระยะยาวแน่นอนนะคะ โป่งซุ้มล้อเดิม แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวด้านข้างประตูค่ะ เหลี่ยมสันของตัวถังมาในสภาพเดิมกระจกรอบคันค่ะ เดิมโรงงานโตโยต้าไม่มีร่องรอยแตกร้าวมาด้วยนะคะ กระจกรอบคัน part เดิม มือเปิดเป็นสีโครเมียมแล้วนะคะ เปิดเข้ามาภายในบอกเลยว่าพรีเมียมสุดๆ คันนี้นะคะ ได้ตัวเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับคอนโซลกลางพรีเมียม เกียร์ออโต้หมวดสปอร์ตต่างๆ มีมาให้ครบระบบแอร์ออโต้จอกลาง รองรับ Apple CarPlay Android Auto มีมาให้กล้องถอยหลัง โอ้โห จัดเต็มเลยพวงมาลัย multifunction แล้วภายในยังไม่มีการเก็บงานนะคะอาจจะมีรอยเปื้อนนิดนึงนะ เดี๋ยวเราเก็บสปาให้นะคะ ส่วนด้านซอกประตูค่ะ หัวน็อตเมคอาร์คเดิมๆนะคะไม่มีร่องรอยขยับเขยื้อนเลย สภาพสมบูรณ์มากๆค่ะ แผงประตูก็อยู่ในสภาพเดิมจากโรงงานแล้วเรียบร้อยนะคะเมคอาร์คแต่ละจุดมาในสภาพเดิมๆเลย หรือจะเป็นในส่วนของรายละเอียดนะคะ เสาบีคันนี้มาในสภาพเดิมโรงงาน ไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนเลย แผ่นเพจนะคะ วันเดือนปีผลิตปี 21 แท้ สามารถเช็คกับตัวสำเนารถได้เลยนะคะน็อตแต่ละจุดเดิมๆ โครงสร้างการันตีให้ สามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ชัดเจนเลยนะคะ และในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะ กว้างขวางเลยคันนี้นะคะ ได้ในส่วนของตัวเบาะหนังแท้สภาพสวยแอร์ตอนหลังมีมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่ๆค่ะแล้วก็ซอกประตูค่ะ หัวน็อตเมคอาร์คเดิมเลยนี่ นะคะสวยๆ หัวน็อตไม่มีร่องรอยขยับเขยื้อนเลยน็อตเดิมสเปคเดิมโรงงานนะคะ โครงสร้างเนี่ยเราการันตีให้เลยนะคะม่านหลังมีมาให้ครบอุปกรณ์เสริมต่างๆ จากโรงงานก็มีมาให้ครบเช่นเดียวกันเหลี่ยมสันเส้นสายตัวรถมาในสภาพเดิมเลยนะคะ ไฟท้ายด้านหลัง LED เต็มระบบมาให้แล้วนะคะด้านท้ายไม่มีการโดนชนท้ายมาค่ะ สภาพสวยๆแบบนี้เลย ไฟท้าย LED เต็มระบบมาให้แล้วนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ไม่มีตำหนิ 989,000 บาทนะคะ พร้อมดอกเบี้ยสุดพิเศษเริ่มต้น 1.29%เท่านั้น ใครสนใจอยากได้ Camry มือ 2 ไปใช้งานรุ่น Minor Change อยู่ คันนี้เข้ามาใหม่บอกเลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอนนะคะ รีบติดต่อเข้ามาดูรถได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรด้านล่าง รับรองคันนี้นุชคัดมาให้แล้วนะคะ สภาพสวยพร้อมเสิร์ฟแน่นอน มี พรมปูมาให้ด้วยนะจากเจ้าของเดิม แต่ว่าเดี๋ยวเรามาเก็บไว้ด้านหลังเนาะนี่นะคะ มีมาให้เพิ่มเติม อุปกรณ์ด้านล่างจากโรงงานนะคะ แม่แรงต่างๆ ยางอะไหล่มีมาให้ครบนะคะ ช่วงล่างไม่มีริ้วรอยน้ำท่วมพลิกคว่ำมานะคะ สภาพเดิมๆแบบนี้เลย การันตีมาให้แล้วตัวรถไม่มีประวัติพลิกคว่ำเลยนะคะ นี่สวยมากคันนี้ ไฟท้ายเดิมๆเลยน็อตนะคะ ต่างๆ โครงสร้างเดี๋ยวนุชแงะให้ดูเลยนะมาในสภาพเดิมแบบนี้ ไม่มีการโดนชนท้ายมานะคะ อุปกรณ์ครบโครงสร้างเดิมนะคะ จากโรงงานแล้วการันตีให้เลยนะคะ มือเดียวประวัติศูนย์แน่นอนคันนี้เหลี่ยมสันต่างๆ ดูงานสีได้เลยไม่มีผิดเพี้ยน สีเดิมโรงงานสภาพสวยๆ กระจกรอบคันนะคะ ได้เป็น part เดิมแล้วด้วยจากโตโยต้าเลยนี่นะคะ กระจกรอบคัน part เดิมได้แม็กนะคะอลอยสี two-tone สภาพสวยมาให้แล้วนะคะแม็กบอกเลยว่าสวยมากคันนี้ และในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารทั้งสองข้างค่ะพี่ๆขาดูนิดนึงนี่นะคะ แอร์ตอนหลังมีมาให้สภาพสวยเลย ตัวเบาะไม่มีร่องรอยฉีกขาดนะคะ เบาะสวยๆเดิมๆซอกประตูทั้ง 4 บานนะคะ หัวน็อตเมคอาร์คเรียงยาวสวยงามแบบนี้มีมาให้เห็นม่านหลังมีมาให้ครบเลยนะคะ กระจกรอบคัน part เดิมสวยๆ หรือจะเป็นในส่วนของรายละเอียดนะคะ เสาบีด้านข้างกันเลยนะคะสำหรับตัวนี้ได้ในส่วนของรายละเอียดเสาบีเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยขยับเขยื้อนสติกเกอร์มอกต่างๆ มีมาให้เห็นแบบนี้เลย การันตีให้แล้วตัวรถไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมา ท่านไหนที่มองหาอยู่นะคะสำหรับรถเดิมๆนะคะ ตัวน็อตแต่ละจุดเห็นได้ชัดเลย นี่นะคะ ไม่มีร่องรอยเลยนะคะสำหรับตัวรุ่นน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีร่องรอยขยับเขยื้อนมา สเปคเดิมโรงงานจริงๆนะคะ สติกเกอร์โอ้โหมอกติดตั้งเดิมนะคะ ภายในเนี่ยพรีเมียมมากๆเลยนะคะ ด้านตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย เบาะหนังไม่มีริ้วรอยฉีกขาดเลยสภาพค่อนข้างเนียบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดออปชันกันบ้าง สำหรับคันนี้นะคะ รถยังไม่มีการล้างเลยนะคุณพี่ต้องแจ้งก่อนนะคะ ว่ารถยังไม่มีการล้างสปานะคะพวงมาลัย multifunction สภาพสวยแบบนี้เลยมาพร้อมกับระบบช่วยออกนอกเลนนะคะ แล้วก็ จอดอัตโนมัติ หมายถึงว่าเหมือนจะมีการชนด้านหน้านะคะ ก็จะมีการแบบหยุดอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็ไมล์อยู่ที่ 12,800 กิโล ไมล์แท้เลยมาพร้อมกับจอกลางนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto มีมาให้ครบเลยระบบ Air Auto นะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้ขับสนุกขับนุ่มแน่นอนโหมด Eco โหมดสปอร์ตเนาะมีมาให้ครบเลยนะคะ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าเกียร์ออโต้สภาพสวยช่องเก็บแก้วนะคะพรีเมียมมากคันนี้ โอ้โห 2.5 Hybrid Premium Minor Change นะคะสำหรับใครมองหาอยู่ค่ะ คันนี้อยู่ที่ 989,000 บาทเท่านั้นเอง สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ inbox สอบถามมาได้เลยนะคะ โครงสร้างต่างๆ การันตีให้นะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะคะ รถใช้งานมือเดียว ไมล์แท้ 110,000 โลเท่านั้นมากับบอดี้สีดำดุๆและนี่คือสภาพแรกเข้านะคะ บอกเลยว่าสวยมาก ไม่มีตำหนิเลยนะคะ ไม่ต้องเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ คันนี้รถมือเดียว สภาพสวยพร้อมเสิร์ฟเลยราคา 989,000 บาท ไมล์แท้โรงงาน 110,000 กิโลเท่านั้นค่ะ สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดมาหานุชได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทรด้านล่างอย่ารอช้านะคะ ดูคลิปจบแล้วจากจองโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษไว้ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษหมดเขตในเดือนนี้นะคะ 1.29%ใครที่มีแผนจะถอยรถปีหน้าอยู่ สามารถล็อกสิทธิ์ดอกเบี้ยพิเศษไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องกันบ้างค่ะ ว่าสภาพสวยเดิมแค่ไหนไปดูได้เลยค่ะ มาแล้วเชิญกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้หน้าห้องเครื่องเดิมๆเลย ฝาครอบเครื่องไม่มีร่องรอยแตกร้าวนะคะ ไม่มีร่องรอยคราบน้ำมันไหลซึมคานหน้าต่างๆ มาในสภาพเดิมน็อตแต่ละจุดนะคะ เดิมๆแบบนี้เลยน็อตยึดฝากระโปรงเดิมนะคะ ฝากระโปรงเดิมโรงงาน ไม่มีร่องรอยการแกะไขเปลี่ยนฝากระโปรงมาแน่นอนนะคะ แผ่นกันความร้อนนะคะ มาในสภาพที่สมบูรณ์แล้วเรียบร้อยค่ะน็อตแต่ละจุดนะคะ ไม่มีร่องรอยขยับเขยื้อนเลยน็อตเดิมโรงงานสเปคเดิมแบบนี้สวยๆนะคะ ใครมองหาอยู่นะคะสำหรับรถสวยๆนะคะ รถทรงผู้บริหาร ราคาป้ายแดงล้านกว่าบาทนะคะ วันนี้เพชรยนต์จัดราคาไม่ถึงล้าน มาในสภาพสวยๆแบบนี้เลย 989,000 บาทเท่านั้นนะคะ จัดยอดเต็มฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเริ่มต้น 16,000 บาทตลอดอายุสัญญาเลย พร้อมดอกเบี้ยสุดพิเศษนะคะ อยู่ที่ 1.29%นะคะ ใครมองหา Camry ราคาถูกราคาสุดคุ้มนะคะ ติดต่อนุชเข้ามาได้เลยนะ ที่เบอร์โทรด้านล่างค่ะ วันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าคันนี้เพิ่งรับเข้าร้านมาสเปคนี้นานๆจะมีเข้ามาทีนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าถ้าใครมองหาอยู่อยากได้โปรโมชั่นพิเศษนะคะ อยากได้รถสวย สามารถติดต่อสอบถามจองสิทธิ์ได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรด้านล่าง วันนี้นะคะก็มาอยู่กับนุชที่สาขา 3 นะคะ บอกเลยที่นี่มีรถเติมสต็อกให้หลายรุ่นแบบมากๆเลยนะคะ มีให้เลือกมากกว่า 500 คัน เพราะฉะนั้นอยากได้รถมือ 2 ที่ไว้ใช้งานนะคะ ไม่ใช่รุ่นไฮบริดหรือไม่ใช่รุ่นอยากได้เป็นตัวเบนซิน เราก็มีให้เลือกหลากหลายรุ่นเลย สนใจแบบไหนนะคะ สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้มีตั้งแต่ราคาเริ่มต้นนะคะ 200,000 นิดๆแสนนิดๆเราก็มีให้เลือกนะคะ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้นะคะฝาก PFC กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะ รถมือสองเข้ามาใหม่ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ